เสาร์นี้ก็มาพบกับพี่ชายเหมือนเดิมนะครับหอมซอยเท่าๆกันหน่อยแล้วกันมันจะเจียวแล้วเหลืองสวยเท่ากันนะ <laughs> นี่เราก็มาแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลงทอดใจใบมะกรูด
ใบมะกรูด แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ปลาลงไปถูกไหมน่ะ
ไม่ถูกกระเทียมกระเทียมปิดไฟเพราะว่ากลัวมันมันเป็นปลาหวานแล้วมันก็จะไหม้เร็ว yes นี่แหละ
ชิ้นเดียวพอไหม
พอ
ถ้าบีบมะนาวปวดใจจริงๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยอดเชฟไทยครับวันเสาร์วันอาทิตย์ สิบโมงทาง YouTube กับ Facebook ครับ
ใช่
เสาร์นี้ก็มาพบกับพี่ชายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้ทำยำปลาข้างเหลืองกับงาคั่วครับท่านผู้ชมครับซึ่งปลาข้างเหลืองบ้านเราเนี่ยต้องเป็นที่รู้จักกันเลยเป็นปลาตัวเล็ก
ใช่
ปลากุแลปลาข้างเหลืองนี่ปลาเล็กบ้านเราเนี่ยนะแล้วก็ปลาเห็ดโคนหรือปลาทรายขาวนี่ที่เห็นอยู่ประจำแล้วก็มีตลอดอยู่ทั้งตลาดนี่แหละ
อืมใช่ใช่ใช่ อ่าฮะ อืม
มันมีเยอะมาก
ใช่
แล้วมันก็ไม่หมดอ่ะขายไม่หมดเขาก็เลยนี่
ปลาหวานเนี่ย
แล่ปลามาหวานอย่างนี้เลย
ทำปลาหวาน
ให้อยู่ได้นาน
ใช่
อย่างนี้ซื้อไปแล้วก็แพ็คแล้วเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ก็ได้ที่ยังไม่สุกนะ
อืม
อย่างแดดเดียวอย่างเงี้ยบางทีก็มีงาบางทีก็ไม่มีงาก็เลือกซื้อเอานะครับตัวปลากุแลก็เหมือนกันนะปลากุแลเขาเรียกผ้าปลากุแลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สุดยอดของฝั่งภาคตะวันออกแล้วนะ
ใช่ใช่ อืม บ้านเราอืมใช่
ปลากุแลแล่เสร็จแล้วเอาน้ำส้มหรือน้ำมะนาวคั้นนะแล้วทำผ้า ไม่ต้องไปทำสุกนะทำแบบนั้นนะให้สุกมะนาวให้สุกเปรี้ยว
ใช่ใช่ให้มันสุก สุกด้วยความเปรี้ยวของมะนาวอืม
บางทีเขาใช้น้ำส้ม
ใช่
นะคั้นๆก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นเนาะ
อืม
ถ้ามีโอกาสลองทำนี่ท่านผู้ชมก็อยากจะดู
ได้ ได้แต่ส่วนมาก
แต่ก่อนที่จะไปทุกอย่างขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับท่านผู้ชมครับกดติดตามกันไปเรื่อยๆเลย กับรายการยอดเชฟไทยนี่แหละครับ
อืม ใช่
แล้วก็อ้าวกลับมาปลาครับมีปลาข้างเหลืองผมจะมีหอมเจียวกระเทียมเจียวพริกทอดใบมะกรูดนะครับปูแล้วก็มีงาหอมจะปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลน้ำมะนาว
อืม
อ่าทีนี้เรามาเริ่มกันเลย ผมมีน้ำมันตั้งกระเทียมนี่ต้องเจียวนี่ทำยังไงมันเล็กเป็นกระเทียมไทยอย่างนี้ก็ต้องตำสิ นะต้องตำ อืม ตำ เป็นบุบๆเอานะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปเจียว หอมซอยเท่าๆกันหน่อยแล้วกันมันจะเจียวแล้วเหลืองสวยเท่ากันนะ <laughs> ผัดพิงหน่อยผัดพิงหน่อย
ปลาข้างเหลืองมีวิธีการเลือกยังไง
อย่างนี้ไม่เป็นไรเขาแช่เย็นได้สบายเลยนอกจากจะขึ้นครีมขาวๆก็คือฝุ่นขาวๆอ่ะเวลามันอยู่นานๆนะ
ขึ้นครีมขาว
นี่เราก็มาแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลงทอดอันนี้ไปซื้อมาเนี่ยครึ่งกิโลนี่สองร้อยเท่าไหร่นะโลละสองร้อยเท่าไหร่นะ
ๆห้าสิบ
โลละสองร้อยห้าสิบบาทครึ่งกิโลก็ ร้อยยี่สิบห้าบาท
ใช่
เห็นไหม เป็นปลาที่กินเด็กๆเลยนะ
อืมอืม
หางเหลืองเนี่ยเอาหมดเลยนะ
ใช่กระดูกกลางเอาออกอย่างเดียวแล้วกระดูกเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะ
อ๋อเออเออกระดูกอย่างนี้เนี่ย
ทอด ทอดกรอบๆใช่
เขาเขาไปทอดกรอบอีกนะ อืมใช่ เหมือนอาหารญี่ปุ่นเขาก็ทำนะเป็นปลา
ใช่
ปลาปลาเห็ดโคนอ่ะเขาก็แล่แต่เนื้อทำเป็นเทมปุระแล้วก็กระดูกไปแขวนจนแห้งแล้วก็เขาก็มาทอดกระดูกก็กรอบกรอบ
ใช่ อันนี้เหมือนกันนะทอดอืม
เหมือนกันเนี่ย นี่เราใช้แค่สิบตัวเนี่ยซื้อมาสักครึ่งโลเลย
อืมก็พอดิ
หืม
พอดิ
พอไหมอ่ะ
พอ
อะไรโอเค
อืม
สักหน่อยอย่างเงี้ยหรือขยันซอย รูปหล่อขยันซอยอย่างเงี้ยเอาอีกหน่อย
แล้วมันมีทุกเมนูเลยนะเนี่ยหอมมันเนี่ย ใช่
แล้วก็คลุกในนี้เหมือนกัน yes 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 เอา หอมเจียว ต้องไฟดีๆด้วยนะ
อืม
เจียวอย่างนี้ต้องไฟแบบแรงไปก็ไม่ได้นะ
ต้องเสมอเสมอ
อ่า
ไปแล้วต้องคนด้วยไม่คนก็เดี๋ยวก็พุบกับพับเดี๋ยว ดำมั่ง
ใจใบมะกร
ใบมะกรูด
ูด
แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ปลาลงไป ถูกไหมน่ะ
ไม่ถูกกระเทียมกระเทียม อ่าเรียบร้อยตักขึ้น อ่ะมา
แม่ยูเอ็ดแล้วเนี่ยเอา
อย่าทิ้งกันทั้งครกนะ
ตำแล้ว ตำแล้วคาสากไว้เนี่ย
เออ เทียมเราก็จะเจียวเหมือนกันโอ้ไข่เจียว ไข่ซอยหอมก่อนดีกว่าซอยจะเท่ากันแล้วเจียวเลยสวย
สวยไหม
อืม
อ๋อเจียวเราก็ใช้แค่หอมมันเลย
อืม
ให้มันรู้ซะมั่ง
เจียวให้กรอบหอมหน่อย ใครเป็นคนชอบกินของกรอบๆนี่เสร็จเลยเนี่ย
อืม
นะ สักครู่มันเนี่ยเสร็จเร็วมากเลยอ่ะ เนี่ยเจียวเจียวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็
ปลาดิ
นั่งรอแล้ว อ่ะเอาพริกมาใส่ กระเทียมครับ อืม อย่างนี้โรยปลาหมึกทอดกระเทียมนะโอ้โห
อืม
ตักนี้ ปิดไฟเพราะว่ากลัวมัน มันเป็นปลาหวานแล้วมันก็จะไหม้เร็ว เราก็ใช้ไฟเบาๆอย่างนี้อย่างที่บอกนะ
อืม
ให้เขาสุกเหลือง
ก็ให้เนื้อเขาออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆก็
อืม อืม โอเค ให้เขาเหลืองนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคาว ใกล้แล้วใกล้แล้วออกเม็ดสีเหลืองๆนะ
อืม
เนี่ยอย่างนี้ฮะ
ใช่
อ่า อย่าออกเป็นสีดำนะ
อืม
พอเริ่มชุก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 ก็โอเคเลยนะ นี่ โอ้โหส่วนผสมเราเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น เราก็จะฮะ
<laughs> สะบัดไปทั่วเลยอย่างกับน้ำเย็น โอ้โห
เอาละเราได้ครบแล้วถูกไหม
เหลืองเหลืองเหลืองโอเค
เหลืองเรียบร้อยเราใช้งา
อืม
เข้าเลยงาคั่วแล้วนะ
อ่า <laughs>
อ้าวของใส่เลย นี่ yes นี่เลยอ่ะทีนี้ งาแล้วถูกไหม น้ำตาลโรยครับ
เอาเฮ้ย
เกลือครับ
จบ มองไม่เห็นว่ามีเกลืออยู่นะ
มะนาวชิ้นนึง นี่โอ้โห
อ่ะ
โอ้โหสุดยอดนี่มะนาวสุดท้าย
พอไหมชิ้นเดียว ชิ้นเดียวพอไหม
พอ
ถ้าบีบมะนาวปวดใจจริง
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับยำปลาข้างเหลืองกับงาคั่วครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับหน้าตาไม่เลวเลยนะ
ๆอ๋อสุดยอดเลย
สักครู่ครับ
หอมไหม
โอ้โหเดี๋ยวต้องเปิดพัดลมดูดควันหอมทิ้งบ้าง
<laughs> ลองดูสิ
เออ ทอดพอดีเลยปลาข้างเหลือง
ใช่ไหมโดนหางครับ
นี่ให้มี ใบมะกรูดด้วยนะพริกเนี่ยใส่ไว้สำหรับแคลกแนมเฉยๆ
อ๋อนี่ต้องต้องใบมะกรูดด้วยใช่ไหม
อืม
อืม
ปลาไม่ได้ต้องกรอบจนแคลกนะมีความเค็มมีความหวานมีความหอมมีเนื้อปลาที่นุ่มๆชุ่มๆแล้วมีรสชาติในตัวปลาอยู่แล้วแต่เพิ่มสมุนไพรลงไปมีกลิ่นงาที่หอมท่านผู้ชมครับหอมจริงๆถ้าไม่ปลาเป็นเห็ด
อืม ได้เห็ดแห้ง
อ๋อเป็นเห็ดที่ตากดีไฮเดรตหน่อยก็ได้แล้วมาทอดแล้วค่อยมาใส่
อืม ได้ได้ได้
ฟองเต้าหู้เหมือนกัน
ได้
ได้เหมือนกันปลาริวกิวที่บอก
ได้ปลาทูกิวก็ได้
นะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแต่ว่าเลือกแบบที่ไม่มีน้ำน้ำเขาเรียกอะไร
น้ำตาลเยอะ
น้ำตาลเยอะๆน้ำตาลน้อยๆหน่อยแผ่นบางๆก็ได้นะ
ๆใช่
ปลาริวกิวมันจะมีสองแบบนะไอ้แบบที่แผ่นที่ไม่เหนียวอ่ะกับแผ่นกลมๆอ่ะ
มันมีแบบหนาแบบบางไง
ไอ้แผ่นกลมๆเนี่ยไม่น่าที่จะได้กับอย่างนี้
อืมเอาเป็นแผ่นแผ่นใสๆ
เพราะมันเหนียวแต่ไอ้แผ่นบางใสบางๆเนี่ยโอเคเลยอันนั้นได้เลยครับท่านผู้ชมครับได้เป็นไอเดียนะครับกับรายการยอดเชฟไทยซึ่งท่านผู้ชมลอง
อันนั้นได้
ทำตามทำตามดูแล้วก็จะได้ความอร่อยแบบที่เรากำลังชิมอยู่แบบนี้เอาละท่านผู้ชมครับเวลาหมดอีกแล้วนะ
อร่อย อร่อย หมดแล้ว
เสาร์นี้พบกันใหม่ครับเสาร์และอาทิตย์ สิบโมงเช้ากับรายการยอดเชฟไทยนะครับพรุ่งนี้พบกับผมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันมาได้เลยนะครับแต่วันนี้
หมดเวลา
อ่าพี่ชายลาท่านผู้ชมไปก่อนเวลาหมดพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
เวลาหมด สวัสดีครับ